โดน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  โดนครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะพามา หายิงปลาคลองธรรมชาตินะครับผม ก็เป็นคลองเดิมที่ผมเคยมายิงนะครับแต่เป็น ต้นไม้ต้นใหม่นะฮะต้นที่ผมเคยยิงอยู่ตรงนู้นนะครับน้ำเป็นฝ้านะฮะ ก็ เดี๋ยวลองหาหมายใหม่นะครับ นี่เดินมานะครับไม่รู้ว่าใครทำไว้นะอาจจะขอยืมขึ้น ยิงปลานะฮะ <laughs> โอเคผมเดี๋ยวลองลุ้นกันนะฮะ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ อยู่บนห้างยิงปลาแล้วนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีปลาขึ้นหรือเปล่านะฮะ จุดนี้นะครับ ลองนั่งดูสักพักนะถ้าไม่มีก็ต้องย้ายนะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เปลี่ยนต้นไม้มาอีกต้นแล้วนะครับ ต้นแรกนั่งอยู่ก็เงียบนะครับแล้วก็ แดดร้อนด้วยนะครับไม่มีร่มตรงนี้ก็ ย้ายหมายมาอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกันจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ โดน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  โดนครับ อือ ปลานิลนะท่านผู้ชม อือ ไม่มีที่วางปืนด้วยนะครับ อือไปไหนแล้วนะ อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ ไม่รู้โดนเต็มหรือเปล่านะ อย่าหลุดเด้อ ต้องดูแผลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บปืนดีๆก่อนนะครับ ไม่รู้จะดึงขึ้นได้เปล่านะครับ เดี๋ยวผมไปลงข้างลงไปข้างล่างดีกว่านะครับ ไม่มั่นใจนะครับ อย่าหลุดเด้อ <laughs> นานๆเจอนะครับปลานิล ไซส์สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ หลอดเชือกอยู่ด้านบนนะครับเพราะว่าถ้าดึงผมดึงขึ้นไปต้องผ่านกิ่งไม้อีกเยอะเลยนะครับ กลัวขาดนะครับ ลงเอาชัวร์สุดนะครับผม นี่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ อุ้ย ตกใจหมดนึกว่าขาด โอ้โห ปลานิลไซส์ใหญ่เลยนะ โอ้โห ร้อยอย่างนี้เป็นของเราเรียบร้อยนะครับแต่ร้อยเหงือกได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมแกะ แกะลูกดอกออกเลยนะครับ ทะลุนะครับ วันนี้ก็เกือบขาดนะฮะ นี่นะครับ ดูแผลนี่เกือบขาดนะครับเหลือติ่งด้านบนนะครับ โอ้โห โอ้ได้เลือดอีกแล้ว เดี๋ยวแกะลูกดอกก่อนนะครับ โอ้เกือบขาดเลยนะ ดีนะตัดสินใจลงมาเอานะครับ เป็นโลแน่นอนนะตัวนี้ มาขึ้นจากน้ำกันนะเสือดิ้น ลอยมานิ่มๆเลยนะครับ มดก็เยอะนะครับหมายนี้โอ้ย โอเคต้องเกาะแกะก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แกะเรียบร้อยนะครับ โอ้ยมดก็เยอะ เป็นของเราเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ขอเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ก็นี่นะครับท่านผู้ชม ผลงานวันนี้นะครับโอ้โห สุดยอดนะครับย้ายหมายมาอีกต้นไม้ต้นที่สองนี่โดนเลยนะครับเนี่ย ปลานิลไซส์นี้น่าจะมีโลแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมลองชั่งให้ดูนะครับ นี่ฮะลูกดอกช่างเปรมลพบุรีนะครับ สี่สิบเซนนะครับดูนะ ลูกดอก สี่สิบเซนจากหางมานะครับ นี่นะครับ นี่ฮะชนหัวพอดีเลยนะครับ นี่ฮะโอเคเดี๋ยวมาลองชั่งปลาให้ดูนะครับผม เปิดชั่งก่อนเลยนะฮะ เฮ้ย เอา อุ้ยแบตหมด หืม ไม่รู้มีฐานเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์แต่ชั่งก่อนแป๊บนึงครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมกลับบ้านเดี๋ยวไปชั่งให้ดูนะครับแต่ไซส์นี้ใหญ่แน่นอนนะครับนี่นะครับ โอเคครับผม กระสวยก็ยังอยู่บน ต้นไม้นะครับเดี๋ยวต้องลองขึ้นไปแล้วเดี๋ยวลองนั่งเฝ้าอีกสักหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ ยิงนัดเดียวโดนเลยนะแต่ก็เกือบขาดไปนะครับดูแผลนะครับ โอเคครับผมลุยกันต่อครับ ก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม รอดแห้วนะปลานิลไซส์ สวยเลยนะครับน่าจะไซส์ใหญ่เลยนะน่าจะโลกว่านะฮะ ดูด้วยสายตานะครับแต่ชั่งพังนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลอง นั่งลุ้นอีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับจะมีให้ได้ยิงอีกหรือเปล่านะ แต่นี้มีฝูงปลานิลตัวเล็กๆนะครับ น่าจะสามนิ้วนะครับ ห้าหกตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวใหญ่ลอยตามหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะครับ จะเป็นยังไงนะ จะได้ยิงแค่ นัดเดียวหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคครับผม ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมที่ผมมายิงปลาคลองธรรมชาติฮะ ก็ได้ยิงแค่ครั้งเดียวนะเจอปลานิลใหญ่ไปหนึ่งตัวนะครับผม ก็ หลังจากเจอปลานิลใหญ่แล้วมานั่งขึ้นดูอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ ก็เจอแต่ปลานิลตัวเล็กนะเป็นฝูงเล็กๆตัวเท่าสามนิ้วนี่ฮะ ก็ นั่งรอเผื่อมีปลาใหญ่อยู่ใต้ตัวเล็กนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ จะสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็มีคนมาลงข่ายนะฮะ ก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ผมก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ ให้เขาลงข่ายไปนะฮะ แล้วก็ปักเบ็ดนะฮะ โอเคครับผม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้มาหายิงปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ ตอนนี้ก็ยังนั่งอยู่บนห้างอยู่นะฮะ <laughs> เผื่อเจอตัวนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ